สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกบัวจิ๋วกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกบัวจิ๋วของเราวันนี้นะคะ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ตรงกลางที่เป็นเกสรนะคะ จะเป็นทรงพุ่มแล้วก็สูงขึ้น รายล้อมไปด้วยกลีบดอกบัวค่ะ แล้วข้างหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้ก็คือริบบิ้นสีชมพูลายดอกไม้เบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวก็อยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับดอกบัวจิ๋วกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะ มาวางเรียงกัน ด้านนี้จะเป็นด้านที่เป็นลายนะคะ เราจะพลิกกลับมาฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็พับลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ จะมีด้านสั้นและก็ด้านยาวค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสี่กันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมา สอง เส้นนะคะ ให้เส้นด้านสั้นแบบนี้ไว้ด้านหน้าค่ะ จากนั้นใช้เส้นที่สองค่ะ ขวามือคล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สามนะคะ เราจะมาคล้องข้างล่างเส้นที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่จะนำมาลอดช่องนะคะ ของเส้นแรกแบบนี้ทางซ้ายมือ จากนั้นก็กางริบบิ้นล้วงไปหยิบริบบิ้นที่อยู่ด้านนอกค่ะ ให้เข้ามาอยู่ด้านในเส้นที่สี่ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับจะได้ฐานสี่เรียบร้อยค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำเอาเหรียญบาทนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้นค่ะ คือตรงนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ ที่อยู่ข้างบนลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือพับไปทางซ้ายมือ เส้นข้างล่างพับขึ้นข้างบนนะคะ และเส้นซ้ายมือนะคะ เราจะนำมาลอดช่องค่ะ โดยลอดช่องตรงนี้นะคะ เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับหนึ่งรอบนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะพลิกริบบิ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง พอพลิกมาแล้วให้เราดูนะคะ ริบบิ้นที่สั้นๆทั้งสี่ด้าน เดี๋ยวเราจะนำมาลอดช่องค่ะ แล้วก็ลอดให้ครบทั้งสี่เส้น พอเรารอดครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ เราจะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้เพื่อเตรียมตัวทำดอกบัวกันค่ะ โดยจะเริ่มจากเส้นข้างบน ปิดริบบิ้นไปข้างหลังนะคะ แล้วก็พับ ให้ได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ พับริบบิ้นมาด้านหน้า จะเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบนะคะ ให้เป็น รอยแบบนี้เลย จากนั้นใช้ปลายค่ะ ไม่ต้องบิดไปไหนนะคะ ใช้ปลายตรงๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เสียบเข้าไปกับช่องข้างๆนะคะ เอานิ้วชี้ด้านซ้ายค่ะ ประคองไว้ตรงส่วนบนค่ะ แล้วก็ดึง ใช้นิ้วโป้งค่ะ บีบบีบเข้าไป เราก็จะได้กลีบบัวนะคะ กลีบแรกสวยๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกลีบที่สองค่ะ เหมือนเดิม บิดไปด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหน้า และอย่าลืมพับกลีบให้คมแบบนี้นะคะ ด้านปลายเราก็จะเสียบเข้ากับช่องข้างๆ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ประคอง ใช้นิ้วชี้ด้านขวามือประคองกลีบไว้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วเอานิ้วโป้งค่ะ ย้ำๆเข้าไปข้างใน อันนี้ เราสามารถทำได้นะคะ ว่าใครถนัดซ้ายถนัดขวา เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้าน พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ รู้สึกว่ากลีบด้านนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราขอจัดให้สวยงามก่อนค่ะ พอจัดได้สวยงามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำเกสรตรงกลางกันค่ะ นี่นะคะ สวยทั้งสี่ด้านแล้ว จะเริ่มทำเกสรกันนะคะ โดยจะเก็บริบบิ้นด้านข้างก่อนค่ะ โดยจะเก็บริบบิ้นทางนี้นะคะ คือด้านข้างล่างขวามือเก็บมาแล้วนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เราจะเก็บสามเส้นก่อนนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นซ้ายมือข้างล่างค่ะ เป็น ตัวแรกที่ทำเกสรนะคะ เดี๋ยวขอบิดริบบิ้นที่เราเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะม้วนริบบิ้นนะคะ มาเสียบตรงช่องนี้ค่ะ นี่คะม้วนมา แล้วก็บิดริบบิ้นหงายแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่อง ที่สาม ถ้าเรานับนะคะ จากข้างบนก็เป็นช่องที่สามค่ะ แล้วปลายของเขาจะออกทางด้านนี้ แต่ว่าปลายจะออกยากนิดหน่อยนะคะ เพราะเขาจะเข้าไปอยู่ในกลีบบัวข้างๆค่ะ ใครมีแหนบหรืออะไรก็สามารถดึงออกมานี่นะคะ ปลายออกมาแล้ว ก็จะได้ในทรงลักษณะแบบนี้ต่อไปค่ะ เส้นที่สองเหมือนเดิมเลย อันนี้ เราเสียบเข้าช่องนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องวน นี่ค่ะ เสียบเข้าไป แล้วก็ให้ระวังนะคะ ว่าปลายเขาจะเข้าไปอยู่ในกลีบบัว เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ เกสรก็จะเป็นทรงพุ่มสูงๆแบบนี้ ถ้าไม่ดึงก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากดึงก็ดึงให้กระชับทั้งสี่ด้าน เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกลีบด้านนอกกันค่ะ โดยจะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ พับไปข้างหลัง แล้วก็จับๆให้คมนิดนึงนะคะ แล้วก็ พับมาข้างหน้าแบบนี้ เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนกับที่เราทำกลีบแล้วก็ใส่เข้ากับช่องข้างหน้าของเขาเลยค่ะ ช่องข้างหน้าหรือว่าช่องข้างหลังของเกสรนะคะ ปลายก็จะหงิกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยว ตรงปลายเขาจะมาออกข้างหลังของเส้นนี้ค่ะ เวลาเราทำตอนนี้นะคะ ยังไม่ต้องจัดค่ะ ปล่อยไว้ก่อนนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็ทำเส้นที่สองต่อเลยค่ะ เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาจัดที่หลังนะคะ ทำให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ พอเราทำกลีบครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาจัดทีละกลีบค่ะ ให้สวยงาม ตรงนี้นะคะ เราก็จะบีบค่ะ พับเข้าไปค่ะ ให้กลีบของเขาสวยงาม ดึงมาแล้วก็พับค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกลีบซ้อนๆกันด้านข้าง นี่ค่ะ บีบนะคะ ให้สวยงาม ข้างนี้ข้างที่สี่นะคะ กลีบที่สี่ พอสวยงามแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็สามารถตัดริบบิ้นนะคะ ข้างๆได้เลย ก็หันมาด้านหลังค่ะ แล้วก็ ตัด ริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด ตอนนี้เราก็ได้ดอกบัวจิ๋วสวยๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูสองดอก และก็มีสีขาวนะคะ ซึ่งเป็นลายสีเหลือง ลายดอกข้างในค่ะ สวยงามทั้งสองสีเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวจิ๋วของเรา